พวกเราเกิบ
หลาม
ฉลามคือตอนนี้เราอยู่ในยิมสุดโหดเว้ยฉันอยากออกจากที่นี่ไปกิน KFC มากเลย
อ้าวว่าแต่พวกเรากะจะมาออกกำลังกายไม่ใช่เหรอทำไมนายอยากไปกิน KFC แล้วอ่ะเจ้ากบ
ก็ตอนแรกฉันกะว่าจะมาออกเล่นๆแต่เทรนเนอร์คนนี้เขาโหดเกินดูดิเขาบังคับให้เราออกกำลังกาย24ชั่วโมงเลย
เฮ้ยนี่มันโค้ชหรือยมทูตจะให้เราออกจนตายเลยหรือไง
นายลองดูหน้าคนนี้สิเนี่ยเขาออกกำลังกายด้วยความเหนื่อยล้า โอ้โหดูหน้าตาเขานี่เหวอมาก
โอ้ย โอ้ยดูดิมีไอน้ำระเหยขึ้นไปเลยเห็นเปล่า
เราต้องออกจากที่นี่นะฉลามเพื่อไปกิน KFC นะฉันหิวไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยจะขอลองออกสักทีก่อนนะเจ้ากบมา
เราออกกำลังกายสักรอบหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไง
โอ้ถึงตาย
ผลของการออกกำลังกายทำให้นายตายได้โอ้โห
เออ
นั่นแหละคือเหตุผลที่เราต้องหนีออกจากที่นี่ฉลามเพื่อไปกิน KFC นะ
โอเคงั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่าฉันก็หิวเหมือนกันนะอยากกินไก่
ไปเลย ไปเลยฉันอยากกินไก่เหลือเกินงำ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 โอ้โหฉลามนายตายแล้วเหรออ่อนเกินไอ้ตรงสีฟ้าที่เราโดดข้ามมาเพิ่งสังเกตนี่มันคือหยาดเหงื่อของคนที่ออกกำลังกายที่นี่นี่นา
เออเออโหอ้าว เนี่ย ใช่เออหยาดเหงื่อไม่พอน้ำขังอีก
เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วฉลามเราต้องรีบหนีไป
ไปกันเลย
save ไว้ โดดข้ามไปโอ้โหดูดินี่คือของกินที่เราอยากจะกินมากช็อกโกแลตโอ้โห
เอ อลูกอมโอ้ยโหดูคนนี้ดิกินไดโนเสาร์เจ้ากบ <chuckles> อ๋
<laughs> และน้องไดโนเสาร์ขึ้นไปทำอะไรบนนู้นโอ้โห
อ
let's go โอ้โห
เป็นไร เฮ้ยอย่า
เส้นทางในยิมนี้คือมันแบบลำบากมากเลยนะครับ
นี่ โอ้ยฉันว่านะยิมนี้ออกแบบให้คนหนีออกไปแน่เลยมันดูยากยาก <chuckles>
เฮ้ยตัวนี้มันคุ้นๆมากเลยนะฉลาม
เอ้ย เอ้ยฉันก็รู้สึกเหมือนกันเจ้ากบ <chuckles>
เราเผลอเล่นด่านเดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่น่าจะใช่นะฉันว่าเราไม่เคยหนียิมใช่ไหม
ใช่ฉันคิดว่าเราไม่เคยนะเนี่ยอย่างน้อยตรงนี้ก็ไม่เคยเจออ่ะ
โอเคไปต่อเลยทุกคนโว้โดดไป อาจืบอาจากอาโจกอาเจกอาจุก
อาจืบ อย่า เฮ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยโอ้โห
โดด KFC กำลังรอพวกเราอยู่นะฉลามอู้ตรงนี้มีเป็นสนามมวยแล้วนี่
เอออยากต่อยอยากต่อย เอชเอชเออ
อ้าว
โอ้ยจะถูกมันต่อยคืนโอ้
โอ้โห เห็นไหมว่ายิมนี้มันอันตรายแค่เดินชนกระสอบทรายนี่ก็ตายแล้ว
เฮ้ยแล้วทำไมฉันมาเกิดข้างหลังไกลเลยอ่ะ
อ้าวนายไม่ได้ save หรือเปล่า
เฮ้ยฉัน save สิอะไรกัน
โอ้โหดู ฉลามเกิดนู่นเลยทุกคนรีบๆเดินมานะฉลามฉันกำลังรอนายอยู่
อืมฉันกำลังไป มาแล้วจ้าเอ้ยเจ้ากบพอดูดีแล้วนายลองเลื่อนลูกกลิ้งไปดูที่
ฮะ
stage ของนายดินายอยู่แค่ด่านสามเองนะ
เอาอันนี้คือเป็นสกอร์ด่านทำไมฉันอยู่ด่าน3และนายอยู่ด่าน8เอา
ก็นายอาจจะยืนมันเหมือนต้องยืนสักพักหนึ่งนะมันถึงจะ save อ่ะ
โอ้โหไม่เป็นไรฉลามฉันจะไม่ตายแล้วกัน
<chuckles> โอเคงั้นเดี๋ยวฉันเสี่ยงแทนนายเองนะ
มาทุกคนเอาล่ะนี่คือสนามมวยเราเข้าไปมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าโอ้
เออ อ้าวก็ไม่มีอะไรนี่หว่า <chuckles>
ก็เป็นแค่สนามมวยให้เดินผ่านเฉยๆ
แหม่นึกว่าจะมีวิญญาณนักมวยโผล่มาต่อยฉันซะอีก
โดดข้ามแม่น้ำตรงนี้ไปนะฮะแม่น้ำคงคา นี่
อื้อฮือ
โอ้
อย่าตายนะเจ้ากบนะเฮ้ยโดนดูด
ฉันโดนดูดเข้าปากใครไม่รู้ดูจากฟันคนนี้แล้ว <laughs> น่าจะผ่านประสบการณ์การเคี้ยวอาหารมาเยอะแล้วก็ไม่แปรงฟัน
เจอ <chuckles> โอ้โฮ
นายก็ต้องแปรงฟันบ่อยๆนะฉลามถ้านายไม่อยากฟันเหลืองแบบนี้
ฉลามนี่ฟันขาวอยู่แล้วกินทรายไงกินทรายใช่ไหม
ไปต่อเลยดีกว่าอย่าพูดพร่ำทำเพลง
เฮ้ยนายต้องรักษาชีวิตตัวเองดีๆนะเจ้ากบด่าน3แล้วเจ้ากบตายทีน่ะ
โอเคฉันจะไม่ตายฉลามถ้าฉันตายนี่ฉันอาจจะไปเกิดไกลเหมือนนายก็ได้
นะ เฮ้ยโดนสีแดงไม่เป็นไรนะ
โอเคได้เลยพิซซ่าน่ากินมากเลยฉลามหิวเลย
เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะปกป้องนายเองเจ้ากบโอ้โฮ
โอเค
เฮ้ยอะไรเนี่ยก้างปลา <chuckles> ก้างป้ลาเฮ้ย
โอ ฉันรู้สึกว่าด่านมันคุ้นๆมากเลยวะจริง
เฮ้ยนายต้องแบบทำเหมือนไม่รู้ดิเจ้ากบเออ
อันนี้ฉันคิดไปเองหรือเปล่าฉันไม่เคยเล่นด่านนี้ใช่ไหม
คิดไปเองไม่เคยเล่นพวกเราไม่เคยเล่น
โอเคอันนี้ปีนขึ้นกระดูกนะทุกคน
เฮ้ย <chuckles> ไส้กรอกอีสานนี้คุ้นๆเออมันเหมือนแค่บางแมปมันก็เอามารวมกันอะนะ
อันนี้น่าจะเป็นเพราะผู้สร้างนะทุกคนอ้าฉันตายแล้วฉลาม
ไม่นะด่าน3 <chuckles>
เฮ้ยฉันไปเกิดไกลปะเนี่ย
ไกลสิเจ้ากบ
โอ้จริงด้วยฉลามฉันมาเกิดไกลว่ะ ฉลามฉันมาถึงแล้ว
เฮ้ยฉันรอนายจนฉันจะเหี่ยวแล้วเนี่ย เออ
<laughs> ไปเหอะไปเรารีบไปหาอะไรกินดีกว่าออกจากที่นี่แล้ว
<chuckles> เฮ้ยออกทางตูดแล้วก็ไปหาอะไรกินต่อ <chuckles>
เอาเวลาเราเล่นโอ้เฮ้ยตายที่เดิมโอ้ย
โอ้โฮนายนี่ไร้ซึ่งฝีมือจริงๆเจ้ากบ
เวลาเราเล่นแมตช์ Obby ทีไรนะจะชอบมีลำไส้ให้เราออกตลอดเลย
เจ้ย
คนสร้างเกมเขาแบบว่าชอบออกทางตูดหรือเปล่า
เออนั่นดิ
ไปต่อเฮ้ยเราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ห้องน้ำทุกคนและห้องน้ำนี่ก็แบบว่ามีกลิ่นหึงด้วยไดโนเสาร์กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ <laughs> คนนี้คือคนที่เราออกมาจากท้องเขาใช่ไหมเนี่ย
ไงน่าจะใช่นะ
ต้องเดินมาทางนี้ต่อเลยโอ้เขาบอกให้เราไปว่ายน้ำเหรอเฮ้ย
โอ้โฮ
ไหนว่ายน้ำตรงไหนวะเนี่ยอ๋อจะมีแบบฝักบัวให้อาบน้ำหมอโซนนี้
อ๋อ
เดี๋ยวลองล้างตัวกันนี่ล้างตัวกับไดโนเสาร์
นี่ล้างด้วยล้างด้วยโอ้โฮ อื้อฮือรู้สึกสะอาดเลยโอ้โฮล้างน้ำเค็มเออ
<laughs> อ้าวมีคนตายด้วยโอเคฉลามไปต่อเลย
<chuckles> สงสัยเขาแพ้น้ำจืดอะเออ
<laughs> ต่อไปนะครับจะเป็นด่านให้เรานั้นกระโดดเหยียบห่วงยางนะทุกคนห้ามลงไปในน้ำนะครับมีสระน้ำแต่ห้ามลงน้ำโอเคเข้าใจแล้ว
จ เอ๊ยน้ำสะอาดจังเลยโอ้โฮ
อ้าวฉลามโอ้ ย
เต็มไปด้วยคลอรีนเฮ้ย
<laughs> นี่มันคือน้ำอันตราย
เฮ้ยแล้วน้ำตรงนี้เหยียบได้ไหมเนี่ยอ๋อเหยียบได้โอเค
โอเคแล้วเราต้องไปไหนต่ออ๋อทางนี้มีให้เราปีนขึ้นไปทุกคน โว้ว
นี่ขึ้นมาเฮ้ยสไลเดอร์เจ้ากบ
เฮ้ยสุดยอดกบหลามเตรียมตัวสไลเดอร์ได้เลย อ้าว เอาฉันไม่สไลด์อ่ะ
อ้าวไม่เห็นสไลด์เลยอะอ้าวฉันก็ไม่สไลด์อะ
<laughs> ตัวเรามันหนักเกินไปแล้วป่ะหรือมันฝืด
เฮ้ยโดดมาทาง <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งคือถ้าเราลงน้ำเราตายหรือเปล่า
ฉันว่าตายนะลงอ้าว
อ้าวไดโนเสาร์เขาไม่ตายนี่เขาลงได้
อ้าว อ้าว <chuckles>
ไปต่อเลยดีกว่าตอนนี้เราออกมาอยู่ในกลางแจ้งแล้วทุกคน
โอ้ยเขาให้เราวิ่งข้ามรั้วเหรอเนี่ยเฮ้ยเจ้ากบวิ่งแข่งกันไหม
โอ้ มาดีมาการจะออกไปกิน
มา
KFC นี่ต้องผ่านด่านขนาดนี้เลยเหรอนี่
มาหนึ่ง
2
สอง
3
สามอึ๊บไม่
ไป อึบ
อือ
อึบ อดี
เฮ้ยแย่
ฉันต้องชนะนายให้ได้เฮ้ย
เฮ้ยชนะโอ้ยฉันชนะ
อ่ะหัวโอ้ยฉันชนะฉันชนะ
ก็นายอยู่มุมขวานายก็ต้องเลี้ยวขวาก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ฉันชนะเว้ยอุ้ยอันนี้คือวิ่งเร็วว่ะฉลาม
โอ้ อ๋อกระโดดไกลเจ้ากบอ้าวไม่เห็นกระโดดเลย
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งต้องขึ้นตรงนี้แหละโอ้ยเราจะออกโดยการขี่เฮลิคอปเตอร์เลยป่ะ
<chuckles> ขี่เฮลิคอปเตอร์แล้วก็ไปพังกลางเมืองสินะเจ้ากบ
โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมีเฮลิคอปเตอร์จริงด้วย
เดี๋ยวเฮ้ย
เนื้อเรื่องจะเครื่องบินตกอีกปะเนี่ยฮะ
เฮ้ยเขาบอกว่าถึงเวลาที่จะ skydive แล้วอะไรโดดร่มเหรอเฮ้ย
อุ้ย เขาจะให้เราขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปโดดร่มหรือยังไงโอเคฉลามเราไปกันเลยดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยดิ่งพระสุธา
เตรียมตัวไปเลยทุกคนดูซิว่าการโดดร่มมันจะมันแค่ไหนโอ้นี่ไงให้เรามาเก็บนี่เหรอโอเคฉลามเราไปเลยดีกว่าฟ
นี่เจ้ากบ
ิว
ดูโดดแบบมือโปรฟิวโอ้โห
เฮ้ยเอาว่ะโดดให้ร่วงแล้วก็กดร่มทุกคน
อ่า
นี่จะเร็วกว่านะแบบนี้
เออนู่นเออ
เอ้ยเอาว่ะอย่างโหดเลยเอาฉลามคือตอนนี้เราออกมาแล้ว
อ้าว
คนทำแมปเขาขี้เกียจทำหรือไงวะ
<chuckles>
แล้วก็จะมี walk speed กับ jump power ให้เราเหมือนเดิมนะทุกคนอ้าว เดี๋ยวฉันเผลอวาร์ปเข้ามาด่านอื่นมาเดี๋ยวฉันให้คนอื่นมาเป็นพิธีกรแทนนายแล้วกันตอนนี้
เยอะ
สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะคลิปจบเร็วเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าแมพ Obby นี้มันสั้นมากเลยนะครับใครที่มีแมพ Obby ยาวๆแนะนำก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมกับคนหน้าขาวก็ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่สนใจปลูกต้นไม้นี่ก็ปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยนะครับผมขั้นต่ำ35 บาทไว้เจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย ไงเจ้ากบตอนนี้คนหน้าขาวทำท่าทางยังไงอะ
ยืนนิ่งๆเลย
อ๋อ